กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย กองพลทหารราบที่ เจ็ด ส่วนแยกหนึ่ง ขออนุญาตเรียนผลการปฏิบัติงานที่สำคัญ เพื่อกรุณาทราบ ดังนี้ ด้านการข่าว การติดตามพฤติกรรม และทัศนคติในปัจจุบัน ของเป้าหมายบุคคลในความรับผิดชอบ ทั้งเป้าหมาย ซี อาร์ วี เจ็ด ราย และเป้าหมายแกนนำ นปช ยี่สิบสี่ ราย หน่วยได้ติดตามอย่างต่อเนื่อง และได้รวบรวมข้อมูลการประเมินทัศนคติในปัจจุบัน ทั้งเป้าหมายบุคคล ส่วนราชการในพื้นที่ และวิทยุชุมชน เตรียมส่งหน่วยเหนือต่อไป การจัดตั้งศูนย์ข่าวประจำพื้นที่ระดับอำเภอ หน่วยได้ร่วมประชุมหารือกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และดำเนินการจัดตั้งครบทั้ง แปด อำเภอ ทั้งนี้ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ หนึ่ง และที่ สอง กรมทหารราบที่ เจ็ด ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบการจัดตั้งศูนย์ข่าวประจำพื้นที่ระดับอำเภอ ได้เดินทางมารายงานตัวกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้ว ด้านยุทธการ การเฝ้าระวังตามมาตรการป้องกันอาชญากรรม และระดมกวาดล้าง ห้วงเทศกาลลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยหน่วยได้จัดกำลังพล ร่วมกับจังหวัดลำพูน และร่วมกับเทศบาลบ้านทิ กระทำพิธีปล่อยแถว ณ ลานประตูท่านาง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมา โดยจะเพิ่มความเข้มในการปฏิบัติณจุดตรวจจุดสกัดร่วมในพื้นที่รับผิดชอบ ทั้งจัดการลาดตระเวนด้วยยานพาหนะในพื้นที่ล่อแหลม ห้วงวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด พฤศจิกายนนี้ การบังคับใช้กฎหมาย หน่วยได้สนธิกำลังร่วม หก ฝ่าย ทำการจัดระเบียบ สถานบริการ ประเภทสวนอาหาร ที่มีประชาชนร้องเรียน โดยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จัดระเบียบร้านหน้าแขวง และร้านนี้เส้นใหญ่ ได้สุ่มตรวจสารเสพติดในปัสสาวะ เบื้องต้นตรวจพบจำนวน ห้า ราย เยาวชนอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปี ใช้บริการ สิบห้า ราย ไม่พกบัตรประจำตัวประชาชน แปด ราย ปัจจุบันร้านนี้เส้นใหญ่ ถูกสรรพสามิตพื้นที่ลำพูน สั่งพักใบอนุญาต จำหน่ายสุรา เป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือน การบังคับใช้กฎหมาย ทั้งด้านยาเสพติด ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งด้านอื่นๆ หน่วยยังคงปฏิบัติโดยต่อเนื่อง ที่สำคัญคือ การอาศัยความละเอียดและช่างสังเกตของกำลังพล สามารถนำไปสู่การตรวจพบยาไอซ์จำนวน หนึ่ง กิโลกรัม เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ จุดตรวจร่วมแม่ทา อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน ด้านกิจการพลเรือน หน่วยมุ่งเน้นการประสานสอดคล้องกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ เพื่อให้ผลของการดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ที่สำคัญได้แก่ การบูรณาการร่วมกับฝ่ายปกครอง ตำรวจ สถาบันการศึกษา องค์กรการกุศล และภาคเอกชน ซึ่งหน่วยงานหลักได้แก่ กระทรวงมหาดไทย ดำเนินการโครงการคลองสวยน้ำใส คนไทยมีความสุข โดยหน่วยได้จัดกำลังพลจำนวน ห้าสิบ นาย ร่วมกิจกรรมกำจัดผักตบชวาและวัชพืชในลำน้ำแม่กวง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา ณ บริเวณลานคุณธรรม เชิงสะพานท่าขาม อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ร่วมกับเทศบาลบ้านทิและภาคประชาชนในพื้นที่ บริจาคและสร้างบ้านหลังใหม่ให้ราษฎรที่ประสบภัยเหตุไฟไหม้ เมื่อวันที่ สาม กันยายน โดยวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย กองพลทหารราบที่ เจ็ด ส่วนแยกหนึ่ง ได้เดินทางมามอบเงินช่วยเหลือและอุปกรณ์ก่อสร้าง ปัจจุบันหน่วยได้จัดกำลังพลร่วมกับหนุนการก่อสร้าง ร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง หน่วยได้ร่วมเข้าปฏิบัติงานในศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัด หน่วยได้เข้าดำเนินการตามสั่งการเรียบร้อย การช่วยเหลือชาวนาผู้มีรายได้น้อย ตามมติคณะรัฐมนตรีที่เห็นชอบมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะ สาม เดือนแรก ด้วยการช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาท แก่ชาวนาที่ขึ้นทะเบียนกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้น ในพื้นที่จังหวัดลำพูน มีชาวนาที่ขึ้นทะเบียนจำนวน หนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบเก้า ครัวเรือน พื้นที่ทำนา เจ็ดหมื่นสามร้อยเก้าสิบจุดเจ็ดห้า ไร่ โดยเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในพิธีมอบเงินช่วยเหลือชาวนาที่อำเภอเวียงหนองล่อง จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย สำหรับอำเภออื่นๆ จะทยอยจ่ายให้เสร็จสิ้น ไม่เกินวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ การดำเนินการจดทะเบียนแรงงานประเทศเพื่อนบ้านแบบเบ็ดเสร็จ ซึ่งหน่วยจัดกำลังพลสนับสนุนการดำเนินการกับแรงงานจังหวัดลำพูน และส่วนราชการอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ตั้งแต่วันที่ สี่ สิงหาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปัจจุบันการดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว สรุปจังหวัดลำพูน มีแรงงานประเทศเพื่อนบ้านจดทะเบียนทั้งสิ้น หกพันห้าร้อยหกสิบห้า คน กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย กองพลทหารราบที่ เจ็ด ส่วนแยกหนึ่ง มีเรื่องเรียนเพื่อกรุณาทราบเพียงเท่านี้ค่ะ